ประดิษฐ์ปีนี้ปรือไม่จ้างอันนู้นหน่วยตั้งปะยางลาวอ่ะเติ้นจังหวะโยไม่จ้างเลยวะ จังหวะมึงทำมันไม่เรียบร้อยจังหวะปีแล้วแกจ้างมึงไปตั้งป่ายางจังหวะดำปลากาหัวโดได้ ไปยืนถือมันลาวตายอันไปยืนตั้งป่ายาง อันนาประดิษฐ์ตามมาเต็ดแล้วป่ายางเต็ดแล้วจังหวะแกจ่ายเบียร์เต็ดมือไปเลยอันพี่อะไร ไม่รู้ไปตั้งว่าไปทุบเรื่องว่า ไปทูนมันมาหยิกเย็ดกัน ตามมันตามโบโบแล้วแกมันตีจ้าง จริงตายมึงทำมันปนี้มาไปรถกูตามลุงวัดว่าปีนี้ใจไม่จ้างมึงแต่งปั๊มลุงวัดว่าไม่จ้างแล้วเพื่อจังหวะจ้างมึงไปเต่งจังหวะไปเต่งจังหวะไล่ได้มาตนนึง อันไอ้ไล่ไอ้ตนนู้นยังติดอยู่แก่ตนมันเลย ทำมันลวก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 แกบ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 ไม่รู้แกบไปไหนนักหน้า ทำมันไอ้เอาจริงเอาจังแต่มันเดือดร้อนก็เพื่อนยังตั้งรักคิดอย่ากินเหล้ายังตั้งรักคิดอย่าพาไปเล่นการพนัน มึงอย่าลืมมาเล่ากับการพนันมันทำให้คนชีพายมามากนะ
มาไหนจะเบื่อไป คนเราเวลาจีบายจีบายได้เป็นเนี่ยแต่ก็ไม่กินเหล้ากับจีบายไม่เล่นการพนันกับจีบาย กูจีบายที่อันไม่เห็นกินเหล้าไม่เล่นการพนันกูเห็นจีบายได้เหลี่ยม จีบายกับร้อยจีบายกับแม่ไม้ จีบายกับร้อยก็แม่ไม้นี่
ปั่นเพื่อ
กูลากว้างวันเดียวจีบายเพื่อเจ๊ได้ออกเบิ้ล กระตือรถแต่เจ๊เบิ้ลอย่างเลือดจ้องเบิ้ลไว้ทำทุนเจอกี่ยัง วันที่ไม่ไปเจอกี่ยังว่าเจ้ามึงว่ากับรถป้านชวนแม่ไม้ แม่ไม้กับกูปกติจะมันเล่งมึงว่าอันนี้คบกับอบตไก่นู้ แม่ไม้ วันนั้นพอเห็นกูขับรถยนต์ยับเล่มาประกู
แม่ไม้
พอเห็นกูขับรถยนต์ป้านชวนตักกูทันที
แม่ไม้ว่าเพื่อ
แม่ไม้ว่า เขามางี้ซื้อรถยนต์แล้วนะ กูว่า ว่า แม่ไม้ว่าตัวเองว่ารถเครื่องเรารอรัวจะเร็วอ่ะ ตัวเองตุกน้ำยางไม่ต้องดวงจักให้เราตีที่
นั่นเอง
กูเล่ใจเล่กว่าไม่เคยกระอบตุ้งน้ำยางแม่ไม้ขึ้นรถ ว่ากางเกงริมแดงตัวว่าติดขี้ยางหมดอ่ะ
กางเกงริมแดงตัวอกพันเลือแต่ว่าน้องดดหนุ่งกันเนอะ
ไม่กางเกงวอร์มนี่ริมแดง
ก็ ยังกันหนึ่งกางเกงวอร์มริมแดงกันที่นวล
ไม่มีปลื้อตือใครลัดนัดปลอมกูนี่ อันนั้นของกูริมเรื่องของมันริมแดง
ก็ แล้วก็บอกกับกางเกงวอร์มต้องใช้ริมแดงก็ไป กันแล้วอะ
กันแล้วทีนี้ก็ตุกน้ำยางไม่ตุ้งแม่ไม้รุ่งจักมึงว่า กันนั่นนั่นนะตุกแม่ไม้ที่ควรให้ตานุการไปยักอยู่แม่ไม้ให้มือขวานุกกำพวงมาเลยให้มือซ้ายนุปลดเกียร์เปือแกวกแม่ไม้ไปเปือ นั่นแกวกแกวกได้เรื่องลืมมึงว่ากูจะได้เล่ตังทั่วหนังหนังเตี้ยงดังกรึม
จอยแล้วรถ
ออกกลางตั้งกันไม่ไปปีนว่าโตอยู่แล้วโอ้ ว่าติดแกงเพียบมึงจะมาใจเกียร์ที่คุณที่ก็ไม่ขึ้นที่คุณที่บอกก็ไม่ขึ้น
รถยนต์มันนั่งเตรียมที่คูณที่และที่คูณที่บอกอะไรแล้ว
ออกปากโบกกันงั้นเนี่ยมาจะรุ่น8 คน ตกลงกันไม่ขึ้น ทีนี้กระดวงดีมึงวะ <coughs> อันไปเนี่ยบานูมาจากกันดิ
มาทำไร
มาทำมายังอุกลางต้นแม่ไม้ ป้าจ้างมาตัวใหญ่กัน
จ้าง
ใหญ่ว่าหัวเรา
ได้เลย ยันแม่จ้างตางัวเลยมาลากไม้ปลือ ทีนี้
ทีนี้กูปอนเดินจ้างกับกูเรียกว่าเบา เอาจ้างมาลากรถปีล่วงตีตี มันก็ใจดีขึ้นได้ได้ได้ไม่ได้ไม่ได้ลวก
ใจเลยกัน
บูมาจากการดิดเล่นกัน ก็ทีนี้กมันก็ไม่ตกเทกมาถึงเอาใน